พี่น้องบ่มาหลายบ่เฮาอ่ะ เฮ้ย เพิ่นว่าคือสิบ่มีไผมาดอก
สุขสบายดี กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกๆ คน FC ทุกๆ ท่านพี่น้องจ้า
นะพี่อ้าย
บ่ได้มาเห็นบ้านน้องสีแต่โดนๆ พี่น้องจ้า สบายดีเจ้าสาวยุคใหม่ อิหยังน่ะ อุ้ย เป็นตาแซ่บแท้
งานอีเอิญก็
บ่ได้เห็นตั้งหลายมื้อ โอ้ คือหน้าแดงขึ้นเนาะ หน้าแดงตึงตังขึ้น
มึงแน่พอเฒ่าแล้วก็เมื่อแล้วมา
เอ้า เราคือเมื่อแล้ว
บ่เฮ้ย บ่ได้ผัวบ่คืออ้วนพี่สมบูรณ์บ่
<laughs> จนลงเนาะ พี่อ้ายข่อยนะ เฮ้ย หน้าแดงหุ่นๆ เนาะ ตาย บ่ได้เห็นตั้งหลายมื้อ
เฮาจะกินหมากพร้าวเลยนะพี่อ้าย
นาน อ้าว ก็แล้ว
ข่อยกินนะแม่
ก็แล้วว่าเจ้าสิขึ้นพี่อ้าย แกด้วย แกค่าตองเด้อ มาเยี่ยมยามน้องโพสีพี่น้องจ้า เพราะว่ามาเฮ็ดนางกระปุ่นเฮือนน้องเอิญพี่น้อง เพราะว่ามื้ออื่นสิบุญบ้านเพิ่นเนาะ สิมีรถแห่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เตรียมจวดนำกันรถมื้ออื่นพี่น้องเอ้ย <sighs>
ได้ไปตัดผม
แดดแฮงพี่น้องเอ้ย ไปตัดผมใหม่แล้วจนลงเนาะ
ป่าน้ำหมูว่าซั่น
ไปตัดผมใหม่แล้วจนลง
เออ
เพิ่นสิไปแห่รถแห่นำหมู่อีกว่าซั่น พี่อ้ายเอ้ย สิเห็นเจ้าพรกับบาดนี้เนาะ <laughs> อิ๊ว
สร้างว้าว งัวก็ได้เฉพาะกินก็เอาลงแล้วแหละ เฮาบ่จักนะเฮา
แล้วตุ้ยขึ้นหน่อยเนาะ ตุ้ยมีสีมีวันขึ้นอลิโอ เมียเลี้ยงดีอลิเนาะ มาแล้วก็ต้อนรับด้วยมะพร้าวหวานเนาะพี่น้องเอ้ย น้องสี เป็นอะไรมื้ออื่นรถไฟสิชนกันอยู่
บ่ บ่มี มีผู้เดียวแล้วล่ะ
มีผู้เดียวบ่
แม่น
เออ อย่าให้มันชนกันเด้อ โอเค บ้านนั้นนะบ่
บ่ มื้ออื่นขางัวบ่ ขางัวบ่มื้ออื่น
เออ ขางัว
บ่
โอ้ อย่าคือมันแก่พี่อ้าย พี่ หมากก็พี่
ได้แต่ว่า
พี่
บ่แม่นน้ำมันเนาะ น้ำมันก็สิเป็นหยัง
จะบ่ให้กิน
ทางเพศแล้วแก่น่ะมันหุ่น
บ่ได้มากินจักเทื่อเที่ยงแน่เห็นบ่
ห่วยเอ็นว่านอกมาดามมาเถื่อกับข้าวสามหน่วยกี่บาท
ไปเก็บอ่ะ เอาแล้วแล้วสองหน่วยนะพี่ไอ้ โอเคโอเค ขอบคุณหลายๆ อ้าว แก่เบิดหมากได้ก็ได้
อันนั้นมันมาแน่ อันนั้นมันต่อ
ผูกหัวขา เตรียมเด้อล้างเด้อ เตรียมทำน้ำ ตะแป้เจ้านั่น ตะแป้ เจ้าสิเอาหยังเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นนะตะแป้
ข่อยถือผ้าข่อยผ่าผ้าบ่ได้
กำลังชุลมุนวุ่นวาย
คนที่ชอบมีใส่เข้าไปผ่าหมากพร้าว
เหม็นปลาแดกนะใส่วะ หอมปลาแดกนะใส่วะ บ่แป้จะเอาหยังเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นนะ
ไก่
โอ้ ไก่พอ
สามโต
เฮาก็ค่ำจักหน่อยก็จะลงเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นให้เอิญนี่นะ เอาไก่คือกันน้องเอิญก็ได้ ไก่เจ๊ดำ
โล คันบ่พอก็จะเอานำไข่วัด เขาเอาหลาย
โคนนะ เอาผ้า ผ้าจ้อยๆ ไปผ้า ผ้าบ่เฮ้ย
มาเดี๋ยวบ่มีผู้กิน
อันนี้เห็นแล้วของพี่น้องอยู่ทางนาโมงเลย
อยากว่ะ
ฟังเบิ่ง เพิ่นเฮ็ดงานก็คือเพิ่นมา
มาแล้วก็หญิงจ่อยลุยมะพร้าวเลยค่ะท่านผู้ชม ผ้าคือบ่อยากเข้าเนาะ ผ้านี่เนาะ น้องสีบอกว่ารับรองไม่มีรถไฟชนกันว่าซั่น ซ้ายบ่ได้ใหม่แล้ววะ
โอ้ย ใหม่คือเก่า
เป็นได้คิดฮอดซันอยู่ คิดฮอดซันกับหน้าใหญ่อยู่
ฮอดมื้อมันไปไว
เออ มื้อน่ะกูเอิ้นถามมึงน่ะ มึงสิไปไส
เฮาไปบ่ต้อง
หน่อไม้ เออ เขาอันนั้นบ่ พี่น้องทั้งพ่อนะ จักโลนะ
โลนึง ยังไงยังไง
กะแป้คือได้บักพร้าวหาว
อันต้นเขา
เพิ่นกำลังสิขูดบักพร้าวเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย ใส่บักพร้าวก็แซ่บเด้เนาะ
ก็ ผ้า ผ้า อันนั้นบ่ละ
เอามีดนะขูด เอาบ่วงนั่น เอาบ่วงนะขูด
บ่ละ โอ้ย อ่ะลืม
พรุ่งนี้จะมาลุยน้องสีค่ะท่านผู้ชม
เพราะว่า
ลุยแล้วก็จะไปเต้นรถแห่ค่ะ เดี๋ยวรอชม
ขึ้นอยู่บ่
รอชมน้องซีสิสั่นนอนนะพี่น้องเด้อ เฮ้ย พี่น้องเอ้ย อันพี่น้องเห็นน้องซีเต้นอยู่งานดองน้องอันนี้เนาะพี่น้องเนาะ พี่สิเห็นอยู่ดอกว่าท่านางเต้น ท่านางเต้นน่ะเป็นอะไร
พี่สิเข้าสิงมัน
<laughs> อิ๊ว
จะมันสิสะบัด
ต้องให้มันจิบๆ จักหน่อย
จะมันสิสะบัดยังแหน่แหละ
อยู่นั่นน้องอันนี้นะ คลิปสุเฮาคลิปเก่าแหละ มีหลายๆ คนอยู่ดอกถ่ายนะพี่น้องเอ้ย นางเต้น
เอาแบบใหม่ เอาแบบใหม่ บ่ต้องเอาแบบเก่านะ
แบบใหม่บ่ มึงสิเต้นท่าใด
เอา
เฮ้ย อันมื้อกูลงไปงานบุญบ้านน่ะ กูเห็นผู้บ่าว
ไผกินมาถามค่าดอง
เอามาถามค่าดองตอน
เห็นแล้วของบ้านมัน
ป้า
เองเห็น
เขามาถามค่าดองแล้วมันแพงเหรอบ่เอา
ถามตอบว่า 30,000 เฮาบ่มาใกล้
บักตะหลอนมึงเอ้ย
เองเห็นเฮ้ยมื้อน่ะ
เอา เขาเบิ่งคลิปกูแล้วพอแห้งเนาะ ด่าเขา
แบกลังเบียร์หวนอยู่
อ้าว
หัวยา
โอ้ย น้ำมะพร้าวล้างหน้า อ้าย
เอา
เอา โอ้ย ลืมเนี่ย เธอโต่งไว้หาสิเอาล้างหน้า
ให้มันเป็นหยัง
เจ๊คือบ่เว้า
ล้างบ่ ฝาสิวหายนะ มะพร้าวหาวล้างหน้านั่น
ก็เรียกว่าล้างหน้าแล้วสิเข้าโรงซะดอก
ไม่ใช่ค่ะ <laughs> โอ้ย ลืมเนี่ย เสียดายเด้
พี่น้องเขาเอาน้ำมะพร้าวล้างหน้านะ ตอนเขาไม่สี่แผ่น
ไม่ ไม่ ฉันไม่รอให้ไม้สี่แผ่น ฉันล้างมาหลายหน่วยแล้ว จริงๆ นะ
เฉพาะจังเนาะ เฉพาะจังโล่งจังแล่นกายใช่นะ
นี่ล้างไปหลายหน่วยแล้วค่ะ น้ำมะพร้าวหาวนะคะ
มื้ออื่นนี่ต้องเอาเจ๊ตัวนี้ นะ อยู่นะ
ใส่กระโปรงเนาะ
แม่
เออ พี่น้องเอ้ย สิม่วนกันขนาดเลยมื้ออื่น พี่น้องเอ้ย รอลุ้นนำกันเนาะ
อัน เพราะว่าว่าแล้วว่า ไปเท้า
มื้อแลงบ่ไปบ่ กูก็สิไปวัยรุ่นได้
เอ้า
ไปฟังเรื่องเลย
อันนี้ก็สิใส่
บัดสิบ่ได้ บ่ ไปวัยรุ่นบัดสิบ่ได้ผัวสามอีกซะติ
โอ้ย เด้อสี่พู้นแหละ
ฟัง ไปใส่กระโปรงเต้นหน้ารถแห่ ปีนี้สิได้เฮ็ดบุญห่อข้าวสากอยู่บ่เนาะ มันออกมาเบิดเลยเด้
ไปหาพาไปพี่ออกจากลุง
มันออกมาเบิด
เอาละ เว้าอยู่หัวม่วนนะ
ม่วนไปจะขาแม่เฒ่าลงน้ำคลอง
นั่งไปนั่งมาเพิ่นจะเอาแม่เฒ่าลงน้ำคลองบ่ คันปีนขึ้นมาก็ตีนงัดลงแบบว่า
เบิ่งดู
ควงอันนี้หล่อนี่
เฮ้ย อย่าขาอย่ายันเอาลงน้ำคลองเมื่อวานนี่ จะไปฆาตกรรมหมดอะ
ฆาตกรรมมัน คือพี่แตงโมอะสิ อุ้ย สองหมากคือสิเต็มโอ่ โอ้ กูสิได้ดอกฟ้าวหาวเด้กู
เอาตัวของบ่ว่า
ลืมเฮ้ย เดี๋ยวเอาลงน้ำหัวขาซะ น้ำตาลพี่ดำ
ปลาจะของ
เอาบ่วงมาขูดเฮ้ย ใส่ละบ่วงนะ
บัดม่วนเด้
ตัวนี้อย่าขูดเลยมัน
น้ำมะพร้าวสดๆ จากต้น พี่เขยต้อนรับเจ๊ดำด้วยน้ำมะพร้าวค่ะ
อย่ามาบอกว่าต้อนรับเด้อ เถียงกิน
เถียงกินค่ะ อ่ะ ไปทางใดละสู ฮะ อาบน้ำ
สิเอ้ย คันรถเอ็งล้มนี่บอกไว้ก่อนเด้อ งัวโตนี่คันบ่ข้อขาดเอ็งบ่ได้หยุดมื้อนี้
อีซี่ เออ รถกูอยู่พี้เนาะ
คันบ่ข้อขาดเอ็งบ่เซามื้อนี้ ต่อให้อยู่ใช้ก็สิไล่ เออ
พอดีขูดเฮ้ย ตัวนี้เฮ้ย
มาให้บักน้ำมันเลยตัวนี้
ตัวนี้อ่อนเลยเต็ม
มันเป็นพอดีขูดจัง
ไปหาคุณว่ามันหากินได้เยอะ
พี่เป็นยัง
นะ
น้ำข้าวพี่อ้ายกินกับพี่น้องเอ้ย ป๊าด กูจนหลงทรงผมหั่นนะ เจ้าซุยเอ้ย เกาหลี สกินเฮดพุ้นนะ เจ้าสิไปไสพี่อ้าย
ยินบ่ อันรู้สึกว่าพี่อ้ายเฮานั้นหล่อขึ้นกว่าเก่า
ตาย ผู้สาวส่ำน้อยบัดสิบ่แล่นนำหลังคบๆ ซะบ่นี่
หล่ออันกว่าแต่
เพิ่นน่ะ
เด้อ เจ้าแม่แขวว่องไหลซ้ำเด้อ
<laughs>
พี่อ้ายมักหน้าบอกข้าวเด้อเนาะ
เจ้าแม่แขวว่อง โอ้ หล่อๆ ขึ้นเด้อพี่น้องเอ้ย
มีตรงยางเลยเฮ้ย บนขาน่ะ
เอ้ย สู้บักเจ็กกันแล้ว บักเจ็กมันปลาใน
จะแม่นสาดมามื้อใดนั่นได้หัวมื้อนั้นพี่น้องเอ้ย
เจ้าแม่แขวว่องอยู่ซ่อมหัวอยู่
เมียไปก็เฮ้ๆๆ อีกได้พี่น้องเอ้ย ว่าผู้สาวส่ำน้อยสิแล่นตะลังโคก
อันอีพ่อกำลังอันเล่าเข้าห้องน้ำ ไปนะขาวน้ำแรงน้ำ
อันแม่มึงนะชวนพ่อมึง
เออ ลง
แม่น ลูกก็แอบฟังอยู่เด้อพี่น้อง พ่อกับแม่คุยกัน ไปเนาะเฒ่าเนาะ <laughs> ยิ้ว <laughs> ว่าจะแม่นสาดพี่น้องเอ้ย
อ้าว
แต่งตัวบักหล่อหนึ่งไปแล้วพี่น้องเอ้ย ไปธุระเพิ่นนะ โอ้ ท่านั่งขูดบักพร้าวพี่น้อง โบราณสถานการณ์
เฮ้ย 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 สิเว้า เต้นรถแห่ให้กูเฮียงข้างพี่อ้ายกูเด้อเฮ้ย
อ้าว รู้แล้ว
แม่ว่ะ
อะไรสิ
อื
อยู่ข้างใด อยู่ข้างใด
โอ้ย ข้างใดมัน
ข้างรถ เฮ้ย นี่ตัวจะไปอยู่ข้างวัดติ
กูนะ สู กูน่ะอยากขึ้นไปเทิงรถแห่หาผู้บ่าวผู้เดียวนี่นะ ไผสิจัก
ขอขึ้นเขาจะว่าได้
เนาะ ห้วย ขอขึ้นจะมีป่อนนะจังขึ้นเนาะ
เออ
ต้องมีป่อน
ป่อนได้ครับ ป่อนค่อยขึ้นรถ กินไหนเขากินน้ำกินใน กันไปสุรุ่นสุรุ่น แถมไปบ่อย
ตีนงัดลง
เขาสิงัดลง
โอ้ย
เจ๊ เออ เจ๊
เฮ้ย เจ๊
ยันยันว่าอยู่ในเอ้ย
เอาว่ะ เมื่อนี้เขาบอกให้อันลงน้ำแล้วเขาไปลงหมดเลยนะ
ใช่
เขาให้ลงไปเฮ็ดป่า เขาไปลง
เขาสิเฮ็ดหยัง เออ เขาสิเฮ็ดในเฮือนเขานะ
แม่น เขาให้ลงมา
ปลาจักโลนะ
หวานจักหลายเติบ เขาว่ามีแต่ซื้อเด้อ คนบ่ลงเขา
เฮือนพ่อบ้าน เอิ้นชื่อไปเฮ็ดงาน ไปเฮ็ดเวียก ได้สาวหนุ่มหั้นเด้
เออ เออ
ปกติ
มีสื่อสาวหนุ่มอีกเนาะ
แม่น
พ่อบ้าน
สาวหนุ่ม
แม่น
อยู่โรงงานค่ะ
เออ โรงงานอันน้ำดื่มพวก ว้ายเนาะ เอ๊ะ คือมีรายชื่อเนาะเฮ้ยว่ะ
<laughs>
ไปเฮ็ดเวียก
เอา
ไปพาได้
ไปแทนเองไปเฮ้ย
ไปแทน เอาสิอะ เฮ้ย จัดไปเฮ้ย
แม่น ไปแทน
เต็งก็จะไปฮอด เต็งก็จะว่าขะน้อยมาแทนสาวโพสี
แทนมื้ออื่นเฮ้ย
เออ
พากันกินข้าวกันยังแต่ละมื้อน่ะสิ
จัก มื้อคืนเนี่ยก็แกงหน่อไม้ซุ่ม
เอ้า ผัดผู้เดิกดื่นผู้ใดเพิ่นยังมาซุ่มอยู่เมื่อคืนนี่ว่าเลย
โกดปักตู้ นึ่งข้าวหวด นึ่งก็บ่ได้หยัง
พู้นน่ะ พี่น้อง
นึ่งบ่นึ่งข้าวหวด
อันซุเฮาบ่ได้มาน่ะก็อย่าว่าเด้อ สิขาดคนนะ ทึด
ๆ บักตู้น่ะก็สี่ถ้วยมื้อคืน
ไปอยู่ คู่มื้อลงวัด ลางเทื่อก็ลงวัด ลางเทื่อก็หยิบถุงดอกเห็ดดอกไม้
กิน
บ่ได้อยู่จักมื้อ
เจ๊ดำ กินอย่างเดียวเลย
ไม่ได้ซ้อค่ะ นางกินอย่างเดียว โอ้ เอาจอกตา
อมแล้วสด อมแล้วสด สดแล้วอมอยู่
อ้าว ให้เฮ็ดได้จ้ะ สดแล้วก็เอาลงของเก่าบ่
เออ
หนักแน่นั่น
ต้องอม อม อมแล้วคายโจ๊กลงอีก
จัดไปจ้ะ
ไม่เอานะกู
แล้วตั้งให้เจ๊สายกินน้ำ หลังจากนั้นก็ดี
จอกประทานล่าง ผู้ตัวผู้ล่าง
น้องกับเอื้อยกินขี้แขว
นั่นตัวนั้น กูหดกินขี้แขวมันแล้ว มันหยำข้าวหมกให้กิน
แม่นเนาะ ตะกี้มีแต่กินข้าวหมกนะเนาะ ข้าวหมกข้าวห่อ
โอ้ย คันว่าเอื้อยหั้นนะ
ใหญ่ย้อนข้าวหมกบ่ได้
ใหญ่ย้อนข้าวหมกกับขี้แขว
หมก
ตื่นมาแล้วเขาบ่ได้แปรงฟันซ้ำ ตะกี้มันทุกข์ยากเนาะ แปรงฟันบ่มี เอาแต่น้ำเกลือลวกๆ แล้ว
หมกใส่ใบจำปา ใส่ใบตองกล้วย
ก็กินขี้แขวก็ได้จังใหญ่
เนาะ
เออ <coughs> มันสิมันอยู่แปะ
จ้า พอเฒ่าว่ามัน ของบักข้าว
บ่มันดอก ซื้อมาตื้มนี่
ปลากู
บ่ไปอีกได้ แม่โลด มีอยู่คนมาส่ง เป็นเอาแล้ว
เปิดเห็นไว้
ตกลงคือ
เวลาเราก็
แม่กับลูกนะวางแผนไว้แล้ว คือแม่น่ะ ลูกน่ะแก่แม่ไปทิ้งไว้ที่เถียงนา
บ่ได้ ต้องสัมภาษณ์
เออ สัมภาษณ์พี่อ้ายว่าแนวใดบ่
จุดแล้วก็พอกัน ลูกก็อยากให้แม่ได้ผัว บัดแม่อยากให้ลูกได้ผัว สิแก่ไปถิ่มบ่ใช่บัด แก่ลูกไปดอกแม่
มึงสิแก่มันไปถิ่มใช่อีก มึงสิได้ผัว
ได้แล้วเว้ย
เดี๋ยวแก่ถิ่มได้ ลูกขับรถบ่เป็น
ยินบ่ ให้อีแก่โตเด้อเฮ้ย บาดนี้เด้อ
เออ ให้อีแก่เจ๊ดำไปถิ่ม
เออ แม่น
เออ คัน
คันแก่ไว้ใช่เฮ้ย
คันผู้อื่นแก่แล้วมัน
มันคือบ่แก่กูไปปาไหนสีหม่อง
โอ้ย มีหม่องหนึ่ง
อยู่ใช่เฮ้ย
อย่าบอกนะ แนมลงไปในหนองน่ะ
บ่ ความลับ ความลับ
ความลับ
ใช่เฮ้ย แก มึงแก่ไปไว้ใส่
ถ้าบ่ไปนี่ก็ไปพี้นะ
น่ะ มีสอง
แก่ไปวัดเว้ย
ลงวัดซะ
อีสีมันมีนะพี่น้อง มันจะเอาเจ๊ดำไปทิ้งไว้ เหมือนมันไปทิ้งแม่มัน
มื้อแลงนี่เขาว่าไอ้สีแก่ไปแก่อันส่ง
บ่ มื้อแลงนี่นะ
เหยียดเหียละกว่า โอ้ย เออ
หรือว่าเจ๊ดำไปติม หรือว่าเจ๊ดำไปติมฮะ หรือว่าติมเจ๊ดำกันแน่นะมื้อนี้
ติดตามชม
บอกมื้ออื่น
ไปนะพี่น้อง
อย่าสี
ไปไป
มีแต่รอลุ้นมื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะ สิจวดจำได้มื้ออื่นนี่ ป๊าดที่โธ่ กูบ่อยากสิเอ่ยเนาะสิเนาะ จวดๆ โลด
แม่น
เจ้าสิคั่นเอาบ่กะแป
ตอนมันได้สิได้ซะเฮ้ย
ไม่ปัญญา
แต่สิใหญ่นะ ก็เอาบ่วง
พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่นาง บ๊ายบายดี
เออ มันก็เป็นยางเลยทีเด้อ
ขอบคุณทุกๆ ท่าน ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ซีซี เตาอุ่นสิ ทางปืนมาเคลียร์แน่